สวัสดีครับผมไก่ชนซิ่งซุ้มเพชรพงศกรนะครับ ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องไก่เชิงนะครับทำไมตีกับม้าล่อบางตัวนะครับ ถึงยางแตกก็มีคนหลายคนนะครับ ถามมาว่าพี่ทำยังไงถึงจะตีกับม้าล่อได้ สิ่งแรกสำคัญเราเลี้ยงไก่เชิงนะครับ เราก็ควรที่จะต้องมีม้าล่อนะครับ สิ่งสำคัญเลยนะครับ เราต้องมีม้าล่อยาวติดซุ้มไว้นะครับ ถ้าเราเลี้ยงไก่เชิงนะครับ ไม่มี การออกกำลังกายชนิดไหนที่ดีเท่ากับการลงนวมนะครับ ด้วยตัวมันนะครับ ลงนวมจะได้การ จะได้ ให้ไก่ได้ฝึกซ้อมได้ดีที่สุดนะครับ ฉะนั้น การที่เราเลี้ยงม้าล่อเลี้ยงไก่เชิง เพื่อไว้ปะทะกับม้าล่อ นะครับ เราก็ควรจะต้องมีม้าล่อติดซุ้มเอาไว้ และต้องเป็นม้าล่อที่วิ่งจัดด้วย วิ่งสังเวียนแตกเลยอะว่ากันอย่างนั้นนะครับ เราถึงจะยางไม่แตกนะครับ แต่ไก่เชิงบางตัวนะครับ เขาชอบกระไก่ไหลหัวไหลหัวแล้วทุบหลังเลย แบบนั้นน่ะ มันก็ดีครับ แล้วก็ไม่ต้องฝึกอะไรมาก เพราะว่าชอบตีม้าล่อแน่ๆนะครับ ก็ตีม้าล่อไม่นานถ้าเจอไก่แบบนั้นนะครับ แต่ปัญหาคือไก่ เชิงส่วนใหญ่ นะครับ มันก็หายากเหมือนกันนะพอไหลหัวปุ๊บแล้วทุบโบอย่างเงี้ย มันหาค่อนข้างยากนะครับ โอเคแหละมันมีแต่ว่าหายากแต่ โอกาสที่จะลูกห่างลูกอะไร กำลังขาหมดก็มีเหมือนกัน ฉะนั้นผมก็อยากจะแนะนำนะครับว่า ถ้าเราเลี้ยงไก่เชิงควรมีม้าล่อติดไว้นะครับ ต้องมีไว้ติดไว้ แล้วควรการลงนวมไก่ม้าล่อเนี่ยกับไก่ม้าล่อเนี่ย เราต้องดูอาการไก่ของเราเป็นหลักนะครับ เพราะว่าสมมุติเรามีม้าล่อยาวอยู่ตัวหนึ่งเนี่ย นะครับ เราดูไก่ดีเราดูไก่เชิงเราเป็นหลักนะครับ ช่วงแรกๆนะครับ ในการลงนวมกับม้าล่อนะครับ นาทีที่ 15 ถึง 17 เนี่ย เราจะเห็นอาการไก่แล้วสำหรับไก่ เชิงที่ปั้มกับม้าล่อครั้งแรก ปั้มนวมกับม้าล่อครั้งแรกนะ เราจะเห็นอาการไก่แล้วว่าไก่ขาไก่เนี่ย จะเริ่มปัด ช่วงนั้นเราเอาออกก่อน นะครับ อย่าฝืนเขา เอาออกก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราฝืนต่อไปเนี่ย ปั้มนวมสมมติ 25 นาทีเนี่ย <coughs> ถ้าเราฝืนต่อไปสมมติให้ครบ 25 นาที ไก่อาจยางแตกแล้วพักนานมากนะครับ มากกว่า 2 อาทิตย์นะครับ เผลอๆมากกว่าเป็น 3 อาทิตย์นะครับ กว่าไก่จะฟื้นกลับมา ลงนวมได้อีกนะครับ ฉะนั้น ไก่เชิงแรกๆครับ ไก่เชิงที่เราเอามาปั้นแรกๆเนี่ย เราให้วิ่งแค่พอไหวก่อน เราก็ค่อยๆเพิ่มไปทีละนิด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  จนเขาครบ 25 นาทีนะครับ ครบ 25 นาทีแล้วเนี่ย ดูแล้วเนี่ยไก่ นะครับ มันไม่มีอาการยางแตกนะครับ วิ่งขาปกติ เบอร์แข้งหนักปกตินะครับ นั่นหมายความว่านะครับ เราสามารถเอาไก่ตัวนั้นไปชนกับม้าล่อได้ โดยที่ไม่กลัวแล้วนะครับ ตามนั้นเลยนะครับ ส่วนไก่ที่แข็งแกร่งมาแล้วนะครับแข็งแกร่งมาแล้วก็คือฝึกจนข้ามขั้นคำว่ายางแตกไปแล้วเนี่ย นะครับ หลังจากนั้นเราสามารถปั้มนวมเท่าไหร่ก็ได้ปั้มนวมกับม้าล่ออาทิตย์ละ2อันก็ยังได้นะครับอาทิตย์ละ2อันอันละ23ถึง25นาทีเนี่ยอย่าให้เกิน25นะครับมันไม่มีประโยชน์อะไรเพราะว่าชนอันนึงมันก็แค่22นาที บางที่ก็ไม่น่าจะเกิน23นะครับแล้วก็ไม่คงไม่เกิน25อยู่แล้วนะครับคือถ้าเกินนี้ไปมันก็คงไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ ฉะนั้นก็สามารถปั้มได้ถึง2อันไอ้พวกที่ก้าวข้ามนะนี่ผมต้องออกตัวก่อนเลยไอ้พวกที่ก้าวข้ามคำว่ายางแตกไปแล้วเนี่ย สามารถ ปั้มนมได้เลยอาทิตย์ละ2อันนะครับ แล้วจะหมดปัญหาคำว่าเฮ้ย ยางแตกเพื่อนๆจะไม่มีคำนี้อีกต่อไปนะครับเพราะไก่เชิงสมัยนี้นะครับ เราต้องยอมรับนะครับว่า ถ้ากำลังขาไม่แกร่งจริง ก็จะตามม้าล่อลำบาก นะครับแล้วสมัยนี้ไก่เชิงเราจะมาหวังตีกับไก่หน้าหงอนตีกับไก่จิ้มตีนะครับมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับตามหลักความเป็นจริงไม่มีใครเขาตีด้วยหรอกครับ ไก่หน้าหงอนไก่จิ้มตีนะครับไม่มีปลดปิ้นไม่มีหนีเนี่ย ให้ตายเถอะครับสมัยนี้ไม่มีใครเข้ามาตีกับไก่เชิงเราแน่นอนนะครับโอกาสแพ้เขามันมากกว่า 80% แล้วครับซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยครับ นะครับเป็นไปไม่ได้เลยนะครับไก่ที่จะเจอไก่เชิงเนี่ยเขาต้องมีเหลี่ยมปลดปิ้นที่หนีเชิงได้ ออกเหลี่ยมหนีเชิงได้เป็นอย่างน้อยนะครับเขาถึงกล้าตีนะครับ ต่อให้คมแค่ไหนนะครับถ้าคุณหน้าหงอนเดินจิ้มตียังไงก็โดนไก่เชิงล็อกอยู่ นะครับโอเคแหละบางทีมันใช้ความคมอาจจะชนะไก่เชิงได้แต่มันน้อยตัวจริงไหมครับ ซึ่งไม่มีใครกล้าเสี่ยงอยู่แล้วนะครับ อย่างไก่ผมเนี่ยผมจะเอาไปตีผมจะกล้าเสี่ยงตีกับไก่เชิงไหมผมมีไก่หน้าหงอนที่โคตรคมเลยผมตีพม่าไม่ดีกว่าหรอครับ จริงไหมสมัยนี้ตียากมากนะครับฉะนั้นไก่เชิงเรานะครับหวังจะไปเอาเจอไก่แบบโง่ๆเข้าล็อกเข้าขี่แล้วแบะโง่หรือไหลให้เนี่ย เป็นไปได้ยากมากครับในสมัยนี้ จะบอกเป็นไปได้ยากมันก็ดีเกินไปเป็นไปไม่ได้เลยดีกว่าครับสมัยนี้ตีไก่ยากฉะนั้น คนที่เขาตีกับเราก็หมายความว่าเขาตีเชิงได้นะครับเป็นไก่ที่ตีเชิงได้นะครับ แล้วมากกว่า 80% เนี่ยเป็นม้าล่อแน่นอนนะครับฉะนั้นการเลี้ยงไก่เชิงก็อย่างที่ผมบอกควรมีม้าล่อ ติดซุ้มไว้ ก็ฝากเพื่อนๆไว้เท่านี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆหลายคนจะกระจ่างแล้วนะว่าเอ้ยจะเลี้ยงไก่เชิงไงให้ตามม้าล่อยางไม่แตกนะครับถ้าเราไม่เจอม้าล่อเราแน่นอนเรามีกำลังเหลือเฟือนะครับเจอไก่ปิ้นตีอะไรตีเรามีกำลังเหลือเฟือนะครับแต่ถ้าเราเจอม้าล่อเราไม่ยางแตกแน่ๆนั่นคือสิ่งสำคัญที่ผมอยากบอกแล้วก็ อยากบอกเพื่อนๆที่ถามมากันบ่อยๆเลยแล้วผมไม่มีเวลาได้ทำคลิปแล้วไม่มีเวลาได้บอกเพื่อนๆนะครับก็ฝากไว้เท่านี้แหละครับก็หวังเพื่อนๆจะกระจ่างเนาะไปแล้วครับสวัสดีครับ